ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์เป็นอย่างมากสำหรับ CEO สาว คุณณัฐฐาพรอนุวงศ์เจ้าของบริษัท แอบโซลูทเวลบีอิงกรุ๊ป จำกัด ผู้ผลิตแบรนด์ Lish Thailand ที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น Beauty Product Awards 2025 ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนสู่อาเซียน ครั้งที่ 40 จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย สสสท จัดขึ้นมาตอกย้ำความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจ ไปเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมกองทัพอากาศ ห้องบุษราคัม
ก็สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะณฐพรอนุวงศ์ CEO แบรนด์ Lish Thailand ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะสำหรับรางวัล Beauty Product Award นะคะ ปี 2025 แล้วนะคะต้องบอกว่าเป็นปีที่ 5 ของแบรนด์ Lish แล้วค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าของแบรนด์ Lish ทุกท่านมาก ๆ ที่ไว้วางใจให้ Lish เราดูแลค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ยแบรนด์ Lish เรานะคะ ก็คือมีอยู่ 3 ผลิตภัณฑ์แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเราก็จะเป็นโปรไบโอติกนะคะลดสัดส่วนสูตรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตัวนี้ก็จะชื่อว่า LISHFLORA นะคะ ส่วนตัวที่2นะก็จะเป็นเซรั่มนะคะที่ช่วยในการลดผมร่วง ผมมัน แล้วก็ผมหงอก ชื่อว่า LISHHAIR ค่ะ แล้วก็ตัว product น้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นอาหารผิวที่ช่วยลาผิวหมอง เพิ่มความผิวใสนะคะ แก้ปัญหาผิวได้ครบจบในซองเดียว ชื่อว่า Lish ลาหมองค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือสูตรค่ะ สารสกัดเนี่ยเรารวมเข้าไปถึง 20 สารสกัดด้วยกันในสูตรสูตรเดียวค่ะ ในโดสที่ทรงประสิทธิภาพและที่สำคัญเป็นสูตรจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เพราะว่าอย่างตัวเฟิร์นเองเราก็เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ แล้วก็อย่างที่2นะคะเราเลือกสารสกัดแล้วก็มีการทำวิจัยค่ะ อย่าง LISHFLORA เองที่เป็นผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกของเราก็เป็นสูตรที่ทำวิจัยร่วมกันกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็มีการศึกษาในอาสาสมัครคนไทยจริงๆค่ะ อย่าง Lish ลาหมองตัวนี้นะคะ ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออก เราก็มีการทดสอบในผู้ใช้จริง เพื่อพิสูจน์ความจริงใจให้กับลูกค้าของเราค่ะ ก็คือการทดสอบในอาสาสมัครผู้ใช้จริงที่เป็นคนไทยทั้งหมด 30 คน ตั้งแต่ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออกเลย โดยการให้ทาน Lish ลาหมองเป็นเวลา 1 เดือนเต็มค่ะ แล้วก็วัดผลลัพธ์เรื่องผิวกันเลยค่ะ ส่วน LISHFLORA ที่เป็นโปรไบโอติกนะคะ เราก็ท้าลองในผู้ใช้จริงเหมือนกัน ก็คือให้ทานจริง วัดผลจริงนะคะ วัดในเรื่องของการเปลี่ยนสัดส่วนจริงนะคะ โดยทำมาแล้วถึง 5 ซีซั่นค่ะ ก็คือตลอดเกือบ 5 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ จริงๆ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของริ้วรอยความหมองคล้ำนะคะ หรือว่าจุดด่างดำ หรือใครที่มีปัญหาที่ว่าผิวเราพออายุเยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านนะคะ หรือผิวที่แก่ก่อนวัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้โดยตรงเลยค่ะจริงๆแล้วอย่างแรกเลยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นแบรนด์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วสูตรสารสกัดเราตั้งใจที่เราจะใส่เข้ามาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์จริงๆ ดังนั้นเนี่ยแผนการตลาดของปีนี้นะคะ เราตั้งใจที่จะจัดขึ้นก็คือเป็นแคมเปญในผู้ใช้จริง หลังจากที่ผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ โดยการวัดโดยการใช้เครื่อง Skin Analyzer วัดเรื่องของผิวเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่รับคนเข้ามานะคะ แล้วก็วัดผลลัพธ์ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มนะคะ แล้วก็วัดผลลัพธ์ตลอด 1 เดือนเต็มนะคะ แล้วก็ให้แบบตัวผลิตภัณฑ์เขาทำงานนะคะ โดยการที่มาวัดเรื่องผิวกันตรงๆเลยค่ะ และอย่างที่2นะคะ เราวางระบบของ Lish Member ไว้ค่ะ เนื่องจากว่าแบรนด์ Lish เราเนี่ยมีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ และที่สำคัญลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแบบเยอะมากขึ้นต่อเนื่องเลย เราก็เลยให้โปรแกรมเมอร์ของที่บริษัทค่ะ ก็คือวางระบบสมาชิกขึ้นมา ระบบสะสมแต้มนะคะ รวมไปถึงสิทธิพิเศษมากมายเลย เพื่อที่จะให้ลูกค้าเก่าได้รับสิทธิพิเศษที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ จากการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยค่ะ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราขายทางออนไลน์เป็นหลักค่ะ ช่องทางทางการขายก็คือเป็นออนไลน์ Facebook Line นะคะ TikTok แล้วก็จะมีทาง Marketplace นะคะ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้าง medium to high เนาะก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเรานะคะ ก็จะเป็นคนไทยก่อน เรายังไม่ได้มีแผนในเรื่องของการโปรโมทไปทางต่างประเทศเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกบูธไปในเรื่องของแบบต่างประเทศมากขึ้นค่ะ ใช่ แล้วก็มีเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่ตลอด 1 ปีที่ผ่านมา เราก็มีการรับตัวแทนจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ 1 กล่องตัวนี้นะคะ เราจัดมาก็คือจะเป็นเซตเนอะก็คือเซต1 เดือนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะตัวนี้ค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลลัพธ์เลยก็คือ1 เดือนนี้ก็จะเป็น 1 เดือนระยะเวลาที่เราทำแคมเปญในผู้ใช้จริงค่ะ ดังนั้นลูกค้าของเราก็จะมั่นใจได้เลยว่าโอเคแบรนด์ Lish เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ที่เราไม่มีการซื้อรีวิวเลย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากผู้ใช้จริงล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการทานตัวนี้ก็จะเน้นย้ำเรื่องของการทานที่ง่ายค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบรสชาติที่ทานง่าย ด้วยการที่เราสามารถทานได้ทุกที่เลย เพียงฉีกซองเทใส่ปากดื่มน้ำตามนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำคุณผู้ชายก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะโปรโมชั่นนะคะที่มาเปิดตัวเลยเนาะก็คือจะเป็น 1 กล่องเซต1กล่องอ่ะเซต1เดือนนะคะ เป็นเซตที่วัดผลมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ส่วนเซต3เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4,950 บาทนะคะ แล้วก็เราจะมีของสมนาคุณพิเศษนะคะ ที่ให้กับทางแบรนด์ตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ ที่ให้ลูกค้าได้เลือก สามารถติดตามได้ช่องทางทาง Facebook ทาง LINE ทาง TikTok นะคะ ก็คือแบรนด์ Lish เลยนะคะ @lish นะคะ หรือทาง Shopee แล้วก็ Lazada หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ